เป็นยังไงบ้าง รู้สึกอะไรบ้างไหม
รสชาติมันเหมือนเยลลี่แล้วก็อร่อยดีนะคะ
อ่า พี่ไม่ได้ถามเรื่องนั้น หมายถึงรู้สึกอะไรบ้างน่ะ ประมาณว่ารู้สึกถึงพลังที่กำลังพุ่งพล่านออกมาน่ะ
พลังที่กำลังพุ่งพล่านออกมางั้นเหรอ ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยนะคะ
มันเป็นไปไม่ได้ หลังจากกินหินวิวัฒนาการแล้ว เธอควรกลายเป็นมนุษย์ที่วิวัฒนาการสิ น้องช่วยกินเจ้านี่อีกทีได้ไหม
หนูอยากใส่น้ำตาลด้วยอ่ะ
พอรู้สึกอะไรบ้างหรือยัง
ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ
นี่มันไม่ปกติแล้ว เราไม่เคยได้ยินว่ามีมนุษย์ที่กินหินวิวัฒนาการถึงสองอัน แต่ไม่กลับมีปฏิกิริยาอะไรเลย
พี่คะ อันนี้มันคงมีของมีค่าสินะ มันคงสิ้นเปลืองที่ให้หนูกิน แถมหนูยังไม่ไปปฏิกิริยาต่อมัน
สำหรับเราตอนนี้มันคงไม่มีอะไรหรอก นี่มันก็ไม่ใช่อะไรที่สำคัญมาก ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดเลย
จริงๆ แล้วหนูก็รู้สึกถึงบางสิ่งอยู่นะ หนูรู้สึกว่ามันอร่อยแล้วก็ตอนที่หนูกินเข้าไป หนูรู้สึกเหมือนหนูได้บรรลุอะไรสักอย่างเลยแหละ
รู้สึกว่าได้บรรลุอะไรบางอย่าง
หลังจากที่หนูกินเข้าไป หนูรู้สึกว่ามันสุดยอดไปเลยแหละ หนูอยากกินมันอีกเยอะๆเลย
ถ้าให้เดานะเธอน่าจะเป็นประเภทที่ต้องการของที่มีคุณภาพมากกว่านี้ เธอถึงจะสามารถวิวัฒนาการได้
งั้นที่หนูกินเข้าไปก่อนหน้านี้กินไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะสิ
อืม น่าจะใช่แหละ งั้นก็รอพี่เจอหินวิวัฒนาการเพิ่มอีกหน่อยก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
พี่ดูนี่สิ
นี่ยังมีเน็ตใช้อยู่อีกงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจะมีหลายสิ่งที่ยังไม่ได้รับผลกระทบของวันสิ้นโลก ทุกคนครับ ถ้ามีอันไหนติดอ่างไหนก็ขอโทษนะครับ ลิ้นพันนะครับ ขอโทษด้วย